นี่นะครับ มาตรฐานสากลครับผม ทำเองทุกอย่างนะครับผม คือเหล็กมานะครับ คืออันนี้อันนี้ก็ไปเกาะก็ อยู่คันซีเลยนะครับผม ถือว่าใช้งานดีดีมากครับผม สวัสดีครับผมช่างพันคนบ้านป่านะครับ วันนี้จะพามาชม การลากรถนะครับ เป็นเหล็ก ที่เราทำการ โมเหล็กนะครับ เขาเรียกว่าทำ เหล็กหูลากรถนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ในส่วนของตัวนี้เราจะไม่ต้องใช้คนขับนะครับผม
Okay.
คือเราสามารถลากได้เลยนะครับ ลาก เองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับ ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า นี่นะครับ พวงมาลัยทำการเลี้ยวเองนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นหูลากนะครับ อ่าคันหน้านะครับ เป็นหูลาก อันนี้ซึ่ง เราไม่ได้จับพวงมาลัยใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม พวงมาลัยไปเองครับผม
Okay.
ยาวไป นี่นะครับผมดูคันหน้านะครับ นี่นะครับผมโอเคครับ ทำการเลี้ยวนะครับ ทำการเลี้ยว ดูนะครับผมเป็นไง เลี้ยวไปเปล่า
ไม่เราจะได้ดูไงว่าเราจะเลี้ยวเท่าไหร่
เลี้ยว ถ้าเลี้ยวเงี้ยได้แต่ถ้าจะพยายามจะไปเลี้ยวกลางถนนไม่พ้นแน่นอนขนาดรถเดียวๆยังไม่พ้นเลย
พ้นไม่ได้หรอก
นี่ครับหูลากนะครับเดี๋ยวไปดูต่อ อ่า ไม่ต้องจับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยไม่ต้องจับครับรุ่นนี้ ลากนะครับ ผมก็ติดเครื่องไว้นะครับเปิดแอร์นะครับเย็นนะครับผม อันนี้คือเราเป็นการทดลองนะครับเราทดลอง ทดลองงานนะครับเราก็ต้องมีคนมา spare ไว้ในกับคันหนึ่งนะครับถ้าเรา test ผ่านเราก็ไม่ต้องจับนะครับ คันที่โดนลากแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ นี่ก็รถค่อนข้างจะเยอะนะครับใช้ ทีบอาร์ลากดากอนนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับไปแล้วลากโค้งได้ด้วยโอ้โห แน่นอนมากครับผม วิ่งตัวปิวเลย นะครับผม ดูต่อดูต่อ พวงมาลัยไม่ต้องจับอ่า นี่วิ่งไปทางใหญ่ครับวิ่งทางใหญ่ครับ ทดลองงาน test จริงครับ test จริงงานนี้ test จริง ไปไปไป จับกันเลยทีเดียวจับกันเลยทีเดียว นี่นะครับ ทางโค้งวิ่งสบาย ไม่ต้องกลัวครับพวงมาลัยไม่ต้องจับ พวงมาลัยจับไม่ต้องจับนะครับผม ใช้มือจับกล้องนะครับผมนี่ทางใหญ่วิ่งสบาย นี่เราทำการออกแบบนะครับหูลากซึ่งไว้ลากรถเครื่องเสียงนะครับ เวลาไปงานโชว์ไกลๆแล้วก็จะได้ไม่ต้องขับนะครับเปลืองน้ำมันนะครับผม เราก็จะลากไปเลย ใช้ไปสองคันนะครับผมใช้รถลากไปกับรถเครื่องเสียงนะครับ ลากไปเลย ยิ่งรถลากเราเป็นรถรั้วด้วยนะครับผม บรรทุกผู้โดยสารเต็มคันรถเลยทีเดียว นี่โอ้โห จับมาก นะครับไม่ต้องจับพวงมาลัยไม่ต้องจับ วิ่งทางใหญ่ครับผม การทดลองงานจริงนะครับผม นี่นะครับ ระดับช่างมืออาชีพนะครับ เชื่อมเหล็กนะครับผม ช่างเครื่องเสียงนะครับแต่เชื่อมเหล็กนะครับ รถก็เยอะนะครับ ตอนนี้เราความเร็วเราอยู่ประมาณหกสิบนะครับผม เรายังไม่กล้าวิ่งเร็วนะครับเราต้องทำการเทสอีกเยอะนะครับ ตอนนี้เราต้องปรับปรุงไปเรื่อยว่าเราจะไปทำอะไรไปดามตรงไหนนะครับ ตอนนี้เราความเร็วก็คงที่นะครับอยู่ที่หกสิบนะครับผม ความเร็วเราวิ่งหกสิบ นี่นะครับผม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ พวงมาลัยไม่ต้องจับนะครับ หรือเราจะจับเล่นไม่ต้องจับดีกว่าครับปล่อยไว้เลยครับพวงมาลัยปล่อยไว้เลย ปล่อยไว้ให้มันวิ่งเองดีกว่าอย่าไปจับมันเดี๋ยวมันจะขัดกันนะครับผม ให้รถคันหน้ามันควบคุมด้วยตัวมันเองนะครับ อันนี้ก็ ใกล้ถึงร้านแล้วนะครับใกล้ถึงร้านแล้ว เราจะทำการปิดไฟพม่าครับเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมนี่นะครับ เปิดไฟเลี้ยวไว้เลยนะครับผม เพื่อให้รถคันหลังเขารู้นะว่าเราจะเลี้ยวนะครับ ครับ การเลี้ยว นี่นะครับผมอะไรไม่ต้องจับครับเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวสบายนะครับสบาย นี่ โดดขึ้นสบาย โอ้โหจับเลยทีเดียว นี่นะครับผมอะไรขับเองครับ โอ้โหโอเคโอเค โอ้โห แน่นอนมากครับผม นี่นะครับมาตรฐานสากลครับผม ทำเองทุกอย่างนะครับผม ซื้อเหล็กมานะครับ ถือวันนี้อันนี้ก็ไปเกาะก็ อยู่คันซีเลยนะครับผม ถือว่าใช้งานดีดีมากครับผม แต่ก็จะเสียวๆหน่อยครับเพราะว่าเพิ่งลองใหม่นะครับ
แต่ไม่กระชากเลยนะนิ่มเลย
ไม่ไม่กระชากครับ
ไม่กระชากถูกต้องถูกต้องกัน
ใช่ครับ ช่วงเลี้ยวก็อย่างที่เห็นนะครับเลี้ยวก็สบายครับพวงมาลัยไม่ต้องจับเสียเวลาครับ นั่งคันหลังก็เล่นเฟซเปิดแอร์โอ้โห วี ไอ พี กันเลยทีเดียว อันนี้เราจะทำการทำไว้ลากรถเครื่องเสียงครับเวลาไปทางไกลแล้วไม่ต้องขับนะครับเปลืองน้ำมันนะครับ เก็บน้ำมันไว้ เปิดเพลงอย่างเดียวนะครับผม ครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม